จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันสุดท้ายแห่งการจากลา คืนวันที่ผ่านพ้นคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจการงานช่วยสร้างผสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จักกลับเปลี่ยนเป็นคนสำคัญ ที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์พัฒนาคนจนมาถึงวันนี้ วันที่เราภาคภูมิใจ แต่เมื่อกาลเวลาหมุนไป ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่ต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งที่จะยังคงอยู่คือความทรงจำที่งดงามระหว่างเรา ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ชีลองหนองนาเเซงบุ่งคล้า ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จ เป็นก้าวที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง คำว่าประสบความสำเร็จจะมาพร้อมกับความภาคภูมิใจไม่ได้ หากขาดกำลังสำคัญของคุณครูทุกท่าน ที่คอยสนับสนุนร่วมแรงร่วมใจในการทำงาน เราขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละ และสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
สวัสดีครับ ผมนายธิวิทย์ ฉางชัยภูมิผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนกอก เริ่มราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2526 ที่โรงเรียนบ้านโพคุราชประสิทธิ์ สปอ.เกษตรสมบูรณ์ นะครับ หลังจากนั้นปี 2523 ย้ายไปรับราชการที่โรงเรียนสาริกาวิทยา สปอ.เกษตรสมบูรณ์ ซึ่งปัจจุบันได้ยุบเลิกไปแล้วนะครับ หลังปี 2536 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ที่โรงเรียนบ้านท่าหินงม สปอ.เมืองชัยภูมิ ปี 2542 ย้ายไปดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านโนนเมา สปอ.หนองบัวแดง ปี 2546 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านหนองคอนไทย ปี 2547 ย้ายไปดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านห้วยตะแคง ซึ่งปัจจุบันได้ยกเลิกไปแล้ว ปี 2547 ย้ายไปดำรงตำแหน่งครูใหญ่ และเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินกอง ตำบลห้วยบง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ปี 2558 ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองฉิม ตำบลบุ่งคล้า ซึ่งปัจจุบันได้ยกเลิกไปแล้ว ปี 2559 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกอกจนถึงปัจจุบัน
หัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม
ความภูมิใจที่ได้รับราชการนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันสูงส่งนะครับ ที่ คนลูกชาวนาคนหนึ่งได้มารับราชการนะครับ ตั้งแต่ ครูน้อยจนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับ
โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชกา
อยากฝากถึงรุ่น
ร
หลังๆที่เข้ามารับราชการครูนะครับ อาชีพราชการครูเป็นอาชีพที่มั่นคงที่สุด และเป็นอาชีพที่ถ้าจะบอกว่าสบายที่สุดก็น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเปรียบเทียบกับอาชีพอื่นแล้วนี่อาชีพครูของเราเป็นอาชีพที่มีความก้าวหน้า สามารถรับราชการเงินเดือนทะลุจนถึงคศ4นะครับ ซึ่งหน่วยงานอื่นเขาไม่ได้เหมือนเรานะครับ เพราะฉะนั้นอยากฝาก ทุกท่านว่า มีลูกหลานอยากฝากให้เรียนครูแล้วมารับราชการครูครับ
ชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
ก็ขอกราบสวัสดีครับ บรรดาคณะครู และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กระผมนายธนกิจคิดฉลาด ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านกุดละลม พอจะเล่าประวัติการรับราชการดังนี้นะครับผมเริ่มบรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2524 ที่โรงเรียนบ้านขามเวียน ตำบลช่อละกา อำเภอ บ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอบ้านเหลื่อม อยู่ที่นั้นก็ทั้งหมด 10 ปี จึงย้ายข้ามจังหวัดมาที่จังหวัดชัยภูมิ ดำรงตำแหน่งเป็น อาจารย์ 2 ระดับ 4 โรงเรียนบ้านวังกุง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ เมื่ออยู่ที่โรงเรียนบ้านวังกุงได้ 7 ปีก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านกุดละลม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2541 จากนั้นก็ดำเนิน เป็นครูสอนเต็มความสามารถตามปกติจนถึง ปัจจุบันนี้กระผม ดำรงตำแหน่ง ครูคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านกุดละลมครับผม
ลม เจ้าเอ๋ย ชะไหนเลย ไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้าขา
ด้านความภาคภูมิใจของกระผม นะครับ ผมได้รับอาชีพที่ สมกับความตั้งใจของกระผมมาตั้งแต่เด็กเมื่อคราอายุ2 ปีผมจำได้พ่อแม่ผมเล่าให้ฟังว่าจะต้องเป็นครูแทนอ้าย นะครับอ้ายในที่นี้ก็คือ ท่านผู้อำนวยการสงัดคิดฉลาดท่านก็เกษียณไปแล้วและความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตนั้นได้รับตำแหน่ง ครูคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษด้านการเขียนป้าย ซึ่ง กระผมมีความรู้และได้ใช้ความรู้เรื่องนี้มาทำอาจารย์3โดยเฉพาะ กระผมก็ขอกราบขอบพระคุณบรรดา ท่านผู้อำนวยการทุกโรงเรียนและ คณะครูตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานวันเกษียณในครั้งนี้ขอ กราบขอบคุณครับ
ลม เจ้าเอ๋ย ชะไหนเลย ไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ ไหม
กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆแต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์
เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางผุดผาดธรรมปาน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดพุทโธวาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1ขออนุญาตได้นำเรียน ประวัติและเส้นทางในการปฏิบัติราชการให้ทุกท่านได้รับทราบพอสังเขปดังนี้ ดิฉันได้บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2523 ที่โรงเรียนบ้านหนองปลือคึมม่วง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ในอัตราเงินเดือน 1,535 บาทค่ะในขณะนั้น และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูหนึ่ง เมื่อปี 2526 ที่โรงเรียนบ้านขวาน้อย อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2529 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูสองที่โรงเรียนวัดพุทโธวาท ตำบลชีลอง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนวัดพุทโธวาท 39 ปี และรวมอายุราชการ ที่ปฏิบัติหน้าที่มาเป็นระยะเวลา 42 ปี
นะที่เราพบกัน
ค่ะท้ายที่สุดนี้ดิฉันใคร่ขอกราบขอบพระคุณ คณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ ได้จัดงานในวันนี้ขึ้น รวมทั้งคณะครูและบุคลากรทุกท่านที่ได้ร่วมปฏิบัติงานกันมาตลอดระยะเวลา ที่ดิฉันได้มาดำรงตำแหน่งอยู่ที่ศูนย์ชีลองหนองนาแซงรอบเมือง ดิฉันไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนพระคุณของทุกท่าน ก็ขออ้างอิงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะดวงวิญญาณของเจ้าพ่อพญาแล จงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
และฉันไกลๆมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะ ที่เราพบกัน
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอารีรัตน์เตตนัง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว เส้นทางการเข้าสู่ ชีวิตข้าราชการครู เริ่มบรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2526 ที่โรงเรียนบ้านหนองเม็ก อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ จากนั้นก็ได้ย้ายหาประสบการณ์ดังนี้ค่ะ ปี 2529 อาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านหนองแหนดอนกู่ อำเภอเมืองชัยภูมิ ปี 2536 อาจารย์สองโรงเรียนกะพีดอนขวางวิทยา อำเภอเมืองชัยภูมิ ปี 2539 อาจารย์สองโรงเรียนบ้านกุดยาง อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ ปี 2540 อาจารย์สอง โรงเรียนบ้านสงแคน อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ ปี 2543 อาจารย์สอง และครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกสูงราชสามัคคี อำเภอเมืองชัยภูมิ ปี 2560 ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว รวมอายุราชการ 39 ปี 11 เดือน 5 วันค่ะ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคย
สำหรับ ความเป็นครูของคุณครูอารีรัตน์นะคะ ความห่วงใยที่มีต่อลูกๆนักเรียนก็คือ อยากให้ลูกๆทุกคน มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการเรียน ขอให้อ่านออกเขียนได้ ขอให้ทุกคน มีความสุข กับการที่เป็นนักเรียนของตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปนัดดานาชัยภูมิ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิค่ะ ประวัติการเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2541 ที่โรงเรียนบ้านกลุ่มคุรุประชาสามัคคี อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 เงินเดือน 13,630 บาท จากนั้นย้ายไปหาประสบการณ์ ในปีพ.ศ. 2545 ที่โรงเรียนบ้านชีลองใต้ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ต่อจากนั้นก็ย้ายมาปีพ.ศ. 2554 ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุรับราชการ 24 ปี 3 เดือน 5 วันค่ะ
ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา
อุดมการณ์ในการทำงานก็คือ ครูเป็นผู้สร้างให้เด็ก ความภาคภูมิใจก็คือ เราสร้างต้นกล้าที่แข็งแรงที่สุดต่อไปในอนาคตค่ะ อยากจะฝาก ลูกๆนักเรียนทุกคนในเรื่องระเบียบวินัย เพราะว่าระเบียบวินัยจะสร้างให้ ลูกๆรู้จักระเบียบในตัวเองทุกอย่างตั้งแต่ตื่นขึ้น จนถึง ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ก็ขอฝากเรื่องระเบียบวินัยนี่แหละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เรียนท่าน ผู้บริหาร แล้วก็คุณครูที่จะเกษียณอายุราชการนะครับ ทั้ง 6 ท่าน ก็ต้องก่อนอื่นต้องแสดงความยินดี และก็ขอแสดงมุทิตาจิตกับท่านพี่ทั้ง 6 ท่านนะครับ ที่ได้ปฏิบัติราชการแล้วก็เดินทางมาถึง วาระสุดท้ายของการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสง่างาม นะครับ เป็นเป้าหมายของพวกเราทุกคนนะครับ ที่ต้องการที่จะรับราชการแล้วก็ทำงาน ด้วยความ ราบรื่นนะครับ แล้วก็ปลอดภัย จนมาถึงวาระสุดท้ายที่จะต้องเกษียณอายุราชการไป หลายคน ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ อาจจะต้อง ประสบปัญหาอุปสรรค นะครับขัดข้อง หรือ ถูกลงโทษทางวินัยหรือมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง ต้องลาออกราชการ ก่อนถึงวันเกษียณอายุราชการ สำหรับท่านทั้ง6ผมถือว่าเป็นความโชคดีมากนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วย ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีความสุขในช่วง ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ ก็สิ่งที่ท่านได้ทำมากับลูกๆนักเรียนกับโรงเรียนแล้วก็วงการศึกษาของเรานะครับ ในฐานะของความเป็นครู ในโอกาสนี้ผมขอใช้คำว่าครูแม้ท่านจะเป็นผู้บริหารนะครับท่านอติวิทย์ ฉางชัยภูมิจะเป็นผู้บริหาร แต่ในความเห็นของผมแล้วก็ทุกๆคนเมื่อพูดถึงผอ.โรงเรียนเมื่อพูดถึงคนในโรงเรียนก็จะมองในแง่มุมมองของความเป็นครู เพราะฉะนั้นจะเป็นผู้บริหารก็ต้องมีพื้นฐานของความเป็นครูที่ดีเพราะฉะนั้นผมจะพูดโดยรวมว่าครูสำคัญที่สุด วันนี้ทำไมทุกคนจึงบอกว่าครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติ ทำไมเราได้รับเกียรติจาก พี่น้องสังคม ประชาชนหรือคนทั่วไปว่าเป็นวิชาชีพที่น่ายกย่องและก็ควรค่าแก่การเคารพนับถือ ก็ด้วยว่าภารกิจของเราเกี่ยวข้องกับการสร้างคน นะครับ ช่วงหลังเกษียณอายุราชการผมก็อยากให้เราได้ใช้ชีวิตของความเป็นครูเหมือนเดิม นะครับแม้จะไม่ได้ทำการสอนจะเป็นข้าราชการบำนาญ หากมี งานใดๆที่ท่านพอจะให้ความช่วยเหลือให้ความอนุเคราะห์กับทางโรงเรียนได้กับทางชุมชนได้ผมก็อยากให้ท่าน สละเวลามาทำประโยชน์เหล่านี้เพราะถือว่าท่านเป็นผู้มีประสบการณ์มีภูมิรู้นะครับเป็นภูมิปัญญานะครับที่หาได้ยาก สำหรับประสบการณ์และความรู้ของท่านมีมากเพียงพอที่จะมาช่วยสังคมช่วยโรงเรียนเราได้ นะครับขอให้รักษาสุขภาพให้ดี นะครับก็ให้มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณก็ไม่อยากให้ทำงานหนักนะครับ ก็อยากให้ท่านได้พักผ่อนอยู่กับลูกกับหลานใช้เวลาดูแลตัวเอง แล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่ดีมีความสุขนะครับ ความสุขหนึ่งที่ท่านจะได้รับผมเชื่อว่าไม่ว่าท่านจะไปไหนมาไหนแม้ท่านจะไม่ได้รับราชการครู แต่ท่านเป็นข้าราชการบำนาญแต่ความเป็นครูเป็นผอ.จะติดตัวท่านไปตลอด ไปพบเจอใครก็จะทักทายเรานะครับด้วยความชื่นชมด้วยความเคารพ ด้วยความนับถือด้วยศรัทธาที่มีต่อวิชาชีพเรานี่คือวิชาชีพชั้นสูงที่พวกเราภาคภูมิใจร่วมกัน ขอให้ท่านมีความสุขนะครับกับชีวิต หลังเกษียณมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ ช่วยกันดูแลลูกหลานเราโรงเรียนของเราและชุมชนของเราต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน